คอนเทนเนอร์โชว์เคสรีวิว ตู้คอนเทนเนอร์ขนาด สี่สิบ ฟุต ดัดแปลง สวัสดีครับท่านผู้ชม คอนเทนเนอร์โชว์เคสมีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ คลิปรีวิวนี้ผมพาท่านผู้ชมมารีวิวตู้ที่เตรียมจัดส่งที่หัวหินประจวบคีรีขันธ์ครับ ซึ่งทางลูกค้าสั่งผลิตไว้นะครับ เป็นตู้สเปคพิเศษนะครับ รายละเอียดของตัวตู้ใบนี้มีอะไรกันบ้าง ผมพามาชมไปพร้อมกันเลยครับ ตัวตู้เป็นตู้คอนเทนเนอร์นะครับ เดิมๆเลยนะครับ ขนส่งสินค้าเกรดส่งออกนะครับลอนสวยปีใหม่แล้วก็ชำรุดน้อยที่สุดนะครับ ไม่มีรอยปะนะครับ ก็คือตัวตู้มีขนาดความกว้างอยู่ที่ สองจุดสี่สี่ เมตร นี่คือด้านกว้างนะครับ ตามแนวปากกานะครับ ยาวด้านหน้า สิบสองจุดหนึ่งหก เมตร ความสูงอยู่ที่ สองเมตรหกสิบ ครับ ตัวตู้หลังคาและผนังจะเป็นลอนของตู้คอนเทนเนอร์เดิมๆนะครับ และถูกขัดสนิมแล้วก็พ่นทับด้วยสีรองพื้นกันสนิมและพ่นทับด้วยสีจริงนะครับ ภายนอกอย่างที่เห็นในภาพเป็นสีน้ำเงินครับ ตอนนี้รีวิวตอนไม่มีแดดนะครับ ก็อาจจะมืดๆทึบๆนิดหนึ่งนะครับ ตัวตู้ครับยังคงเอกลักษณ์ของตู้คอนเทนเนอร์เดิมๆคือมีลอนของตู้นะครับ ที่เป็นลอนๆนะฮะนี่นะฮะ แล้วก็ตัวประตูของตู้คอนเทนเนอร์นะครับ บานคู่ยังเปิดได้ตามปกติ ส่วนสีครับเราขัดสนิมแล้วก็พ่นทับด้วยสีรองพื้นและพ่นทับด้วยสีจริง สีอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ จะเป็นสีของ ที โอ เอ กริปตันนะครับ อาอาจจะเพี้ยนๆนะครับ สีเพราะว่ามันมืดนะครับตอนนี้ด้านหลังของตัวตู้ครับจะไม่มีการตัดแต่งใดๆทั้งสิ้นครับ จะเป็นแค่การทำขัดทำสีนะครับ ส่วน ด้านที่เป็นด้าน สองจุดสี่สี่ เมตรนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านผนังทึบของตัวตู้ ซึ่งด้านนี้จะอยู่ตรงกันข้ามกับประตูของตู้คอนเทนเนอร์เดิม ส่วนด้านหลังด้าน สิบสอง เมตร สิบหก เซนจะเป็นด้านทึบครับ ตัวตู้จะมีหูหิ้วนะครับ เป็นคอลัมน์ตู้ไว้สำหรับยกย้ายได้นะครับสำหรับตู้ สี่สิบ ฟุตนะครับ ใช้เครน ด้านหน้าครับที่เป็นด้าน สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ เมตรนะครับ เป็นด้านไฮไลท์ของตัวตู้ตัวนี้นะครับ จะมีกระจกบาน fix นะครับ เป็นกรอบอลูมิเนียมนะครับ สีดำนะครับ แล้วก็เป็นกระจกนะครับ สีดำนะครับ มีให้ สาม ชุดนะครับ อันนี้จะต้องมีการตัดนะครับ เปิดโล่ง แล้วก็วางเฟรมเหล็กเข้าไป แล้วก็กระจกใส่เข้าไป แล้วก็มีการเก็บงานต่างๆนะครับ ตัวกระจกก็จะมีตัว กันสาดเล็กๆให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ นะฮะ ก็ตรงนี้มีการตัดแต่งเป็นกระจกบาน fix จำนวน สาม ชุดนะครับ ส่วน ด้านตรงกลางนะครับ ตรงตรงกลางของตัวตู้เลยครับ จะมีการตัดนะครับ วางเฟรมขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ใส่เป็นประตูนะครับ เป็นบานเลื่อนแล้วก็บาน fix นะครับ เป็นเลื่อนคู่กลางแล้วก็บาน fix ซ้ายขวา แล้วก็จะมีการซอยช่องกระจกด้วยนะครับนี่ที่ผู้ชมเห็นนี่นะฮะ จะมีการซอยช่องกระจกอีกทีนะครับ ส่วนหน้าต่างครับ ตรงนี้จะเป็นอีกหนึ่งชุดก็จะเป็นการซอยช่องกระจกเหมือนกันนะครับ เป็นกรอบอลูมิเนียมสีดำกระจก สีดำเหมือนกันนะครับ อันนี้ อันนี้เขายังไม่ตั้งนะครับ อันนี้ก็นี่ฮะ ก็จะเน้นเป็นน้ำเงินตัดดำทั้งหมดนะครับนี่คือรายละเอียดภายนอกของตัวตู้ใบนี้นะครับซึ่งทางลูกค้าจะนำไปดัดแปลงต่ออีกทีนะครับอันนี้เราก็ทำสีตัดวางเฟรมติดตั้งประตูหน้าต่างให้นะครับเจาะช่องให้ ส่วนสีภายในครับสีภายใน ของตัวตู้นะครับจะเป็นสีขาวนะครับอันนี้ลูกค้าสั่งไว้นะฮะ แล้วก็ไคลแม็กซ์นะครับคือตรงนี้จะเป็นบันไดนะครับแล้วก็ขึ้นไปบนชั้นสองอีกทีนะครับจะมีตู้อีกหนึ่งใบนะครับอันนี้เดี๋ยวเราตัดอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะมีการตัดวางเฟรมไปแล้วอันนี้ก็จะมีการขึ้นชั้นสองอีกทีครับหรือท่านผู้ชมอาจจะดัดแปลงเป็นช่องแสงก็ได้นะฮะตัวนี้ติดตั้งกระจกเพิ่มได้ แล้วก็นี่ครับช่องบานฟิกทั้งหมดสามช่องนะครับอย่างที่ผมแจ้งไปครับ แล้วก็ประตูครับกระจกพร้อมมุ้งลวดนะครับเดี๋ยวลักษณะการปิดประมาณนี้ นะฮะ ก็จะเป็นมี ช่องนะครับเป็นเหมือนบานฟิกทีนะครับโดยการซอยอลูมิเนียมเข้าไปทีนะครับตัวนี้ จะเห็นได้ว่ามีบานฟิกนะครับก็ซ้ายสุดบานฟิกขวาสุดบานฟิกคู่กลางบานเลื่อนพร้อมมุ้งลวดสีดำให้กรอบอลูมิเนียมสีดำ แล้วก็มาฝั่งหน้าต่างครับลักษณะเดียวกันครับก็เป็นแบ่งเป็นทั้งหมดสี่ช่องแล้วกันนะครับซ้ายสุดบานฟิกขวาสุดบานฟิกคู่กลางบานเลื่อน พร้อมกับมุ้งลวดสีดำครับแล้วก็ด้านนี้จะเป็นบานกระทุ้งอีกหนึ่งบานนะครับตัวนี้ ก็จะเป็นการตัดวางเฟรมเพิ่มแล้วก็ใส่บานกระทุ้งเข้าไปแล้วก็มีมุ้งลวดให้สีภายในครับเป็นสีขาวนะครับอันนี้จากสีเดิมๆจะเป็นสีเทาของตู้คอนเทนเนอร์ขัดใหม่นะครับแล้วก็ทำสีพื้นครับอันนี้เดี๋ยวทางลูกค้าเนี่ยจะไปปูเป็นกระเบื้องแกรนิโต้ที่หน้างานอีกครั้งแล้วก็ติดตั้งแอร์แล้วก็ติดตั้งระบบไฟฟ้านะครับเนื่องจากว่าตู้จะต้องมีการต่อการซ้อนกันดังนั้นยังไม่ได้ทำตรงนี้นะครับพื้นก็จะเป็นพื้นไม้เดิมของตู้คอนเทนเนอร์เดิมๆแข็งแรงทนทานซึ่งรับน้ำหนักได้หนึ่งตันต่อตารางเมตรครับ นี่คือรายละเอียดภายในของตัวตู้คอนเทนเนอร์ สี่สิบ ฟุต แบบพรีเมียมใบนี้ครับ นี่ผมพาแพนดูภายในนะครับ ติดตั้งระบบไฟฟ้าปูพื้นปูฉนวนเพิ่มเติมได้ครับ แล้วก็ติดตั้งกระจกตำแหน่งตัดแต่งต่างๆได้หมดนะครับตามความต้องการการใช้งานครับ ครับตู้ใบนี้อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับเตรียมจัดส่งที่ อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะครับสำหรับการสั่งซื้อตู้ใบนี้แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมตู้คอนเทนเนอร์ขนาด สี่สิบ ฟุต ดัดแปลงแบบเริ่มต้นนะครับราคาสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ฝ่ายขายครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สี่ ห้า หรือที่ LINE OA ของทางบริษัท Assign Container Showcase ข้อมูลเพิ่มเติมครับในหน้าแรกของ ดับเบิลยู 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 ดอท คอนเทนเนอร์โชว์เคส ดอท คอม ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยครับขอขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมและก็ขอบคุณคุณลูกค้าสำหรับการสั่งซื้อตู้ใบนี้ครับสวัสดีครับ